ปากโป้ง
มีเรื่องราวความสวยความงามมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับปัญหาหน้าไม่กระชับหย่อนคล้อยมาฝากกันค่ะ กับคุณแนทเอวิตรานะคะ และคุณเนยนายนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแนทครับ
ค่ะ
อื
ะ
นะฮะคุณแนทที่ดูผ่องตลอดเวลาเนอะ
ม
นะชอบตรงนี้
จริง
จริงๆแล้วมันก็ต้องมีอะไรดีๆที่มาช่วยเราด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วนะเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิง แต่ผู้ชายก็เป็น สิ่งที่เรากลัวมีอะไรบ้างฝ้ากระความแก่ ริ้วรอยนะคะ
อืม
แล้วก็หน้าไม่ผ่องหน้าหมองนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่แนทพูดมาเจอกับตัวเองหมดเลย
ครับ
ตั้งแต่หน้าไม่กระชับ
หน้าบานว่าอย่างนั้นเถอะ
คือ ใช่ถูกต้อง ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยแต่ว่าหน้ามันบานจริงแล้วยิ่งเราอายุเยอะนะคะ มันไม่ใช่แค่หน้าบานขึ้นนะจากหน้า
นี่
V shape มันจะกลายเป็น U shape
อุ้ย ไม่อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าหน้าไม่กระชับหน้าบาน
มันบาน แล้วมันจะเป็น O shape ในที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลแล้วบางครั้งนะ บางคนหน้าผอมเพราะโครงหน้าเล็ก แต่สิ่งที่มันตามมาคือมันมีเหนียงมาตรงคอมันทำให้รู้เลยค่ะว่าอายุเราเยอะขึ้น
ข้างล่างนี้ใช่ไหม
ความหย่อนคล้อยมันเกิดขึ้นตามแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ
อืม
นี่คือปัญหาหนึ่ง
ไม่ต้องมาเล็งดิฉันค่ะดิฉันยืดคออยู่ค่ะฉันนั่ง
พยายามยืดไว้นี่คือปัญหาหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมาจริงๆเมื่อเราอายุแบบ
ครับ
ค่ะ
ใกล้เลข3ตอนนี้30กว่าแล้วไม่อยากบอกว่า30เท่าไหร่นะคะ
อืม
อันที่2ที่ตามมาคือเรื่องของฝ้ากระ
อืม
คือแนทเองเนี่ยแต่งหน้าทุกวันก็จริง แต่เราเจอไฟในสปอตไลท์อย่างนี้นะคะในสตูดิโอนะคะเวลาถ่ายละครก็ต้องเจอ หรือต่อให้ไม่เจอสปอตไลท์ออกจากบ้าน ก็เจอแสงอาทิตย์และเจอควันพิษต่างๆมันก็ทำลายหน้าเรา
เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะคือฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกเนี่ยอยู่ในบ้านเฉยๆงานในสตูดิโอก็ไม่ได้ทำไม่ใช่นะฮะปัจจุบันนี้คุณเปิดหลอดนีออนที่บ้านนะฮะโทรทัศน์เอ่ยนะฮะคอมพิวเตอร์เอ่ย
ใช่ค่ะ คอมพิวเตอร์
มันจะทำให้คุณเป็นฝ้าได้นี่เรื่องจริงนะคุณผู้ชมแค่คุณทำกับข้าวแล้วร้อนๆเนี่ยก็ฝ้าขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ได้เพราะเม็ดสีคุณจะเปลี่ยน
ค่ะ แล้วแต่เดิมพี่หนุ่มคือแนทเป็นคนที่ผิวค่อนข้างซีดมากแนทก็เลยเป็นคนแบบไม่กลัวตัวเองจะดำ
อ๋อ
ไม่ทาครีมกันแดดเลยและคิดว่ามันคงไม่เจอปัญหานี้กับชีวิตแนทแน่ๆนะคะแต่ว่าวันหนึ่งมันมาจริงๆช่างแต่งหน้าทักว่าน้องแนทน้องแนทเริ่มมีกระแล้วนะถ้าน้องแนทปล่อยไว้มันจะมาขึ้นเรื่อยๆ
ของพี่เนี่ยโอ้โห
โอ้โหแม่เจ้ากลัวจริงๆมีไหมคะ
เออเออ
บานเลยพี่เนี่ยเป็นฝ้าเป็นปื้นใหญ่อย่างนี้เลยพี่อะ
เริ่มมีกันขึ้นมานะคะและอีกปัญหาหนึ่งที่มันมาตอนอายุ30คือริ้วรอยนะคะบางทีเราแค่ยิ้มแค่เลิกคิ้วมันก็เกิดขึ้นได้ส่วนตัวแนทเองแต่งหน้าในสตูดิโอทุกวันเวลากลับบ้านต้องใช้สำลีเช็ดเขาเรียกอะไรอะอายแชโดว์มาสคาร่า
อ่า
เช็ดทุกวันค่ะสำลีเช็ดทุกวันเนี่ยหางตามันมาจริงๆแล้วมันไม่ได้มาเป็นแค่เส้นนะคะหางตาตกมันตกด้วยพี่ตามวัยแล้วแบบ
เออเออ
ให้มันเป็นฝันร้ายของแนทมากๆนะคะแล้วแนทเองก็เรียกว่าลองมาเยอะเนื่องจากว่าด้วยความที่เราทำงานในอาชีพแบบนี้ก็จะมีคนเอาผลิตภัณฑ์มาให้เราลองใช้ฟรีๆก็เยอะส่วนใหญ่ที่แนทเจอก็บอกว่าทำให้หน้ากระจ่างหน้านุ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่มีอันไหนที่มันแบบตอบโจทย์เท่าอันนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งแนทขอเรียกสั้นๆนะคะว่าครีมพิษงู
อืม
อันนี้เนี่ยไม่ได้เอาพิษงูมาทาหน้า แต่ว่าเขาเลียนแบบโครงสร้างนะคะคล้ายๆกับพิษงูนั่นเองคือเวลาเราทาหน้าของเราเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความเต่งตึงและกระชับหน้าของเราจะแบบเหมือนกลับไปอายุน้อยกว่านี้ที่ยังไม่หย่อนคล้อยเหนียงเหนิงยังไม่มาบางคนนะคะทาตรงหน้าผากไม่ให้รอยย่นแบบเวลาขมวดคิ้วมา
ครับ อืมอืมอืม
บางคนทาตรงหางตาแต่แนทเนี่ยทาทั้งหน้านะคะวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องหน้า
อืม
O shape หรือ U shape แล้วและยังทาเลยมาถึงคอกลัวเหนียงมา
อ
อย่างนี้จริงๆนะคะ
อืม
ืม
อันนี้เนี่ยทำไมถึงไว้วางใจต้องบอกว่านำเข้าทุกอย่างทั้งหมดมาจากเกาหลีซึ่งเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะที่เรียกว่า CGMP นะคะคือเป็นโรงงานที่เขาให้สำหรับนะคะโรงงานที่ได้มาตรฐานทั่วโลกแล้วก็ผ่านอย.ทั้งเกาหลีแบบนี้นะคะแล้วก็อย.ไทยทำให้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เนอะกระปุกเดียวง่ายๆใช่ค่ะคือเรียกว่าปลอดภัยไม่มีปัญหาเรื่องของการแพ้แน่ๆสำหรับตัวแนทเองนะคือแนทเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายพอสมควรแต่อันนี้แนทใช้แล้วแนท
ครับ อ๋อคือมัน สองที่เลยเหรอฮะทั้งเกาหลีด้วยทั้งไทยด้วยอ๋องั้นก็น่าจะไว้วางใจได้เยอะ อืมอืมอืม
happy อันนี้กระปุกเนี้ยใช้ได้ประมาณ3 เดือนแต่แนทนะยังใช้ไม่หมดกระปุกแรกเลยค่ะ
อืมขนาด
หน้าก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
คุณทาทั้งหน้า
เขาให้ผมไปแล้ว
ทาทั้งหน้า
ให้ผมไปแล้วเริ่มใช้ละเพราะว่าฝ้าผมเยอะ
อืม
แล้วแนทเป็นคนมีปัญหาอย่างนี้ค่ะคือแนทเนี่ยร่องน้ำหมากมาเร็ว
อืม อืม
คือเวลาเรายิ้มเนี่ยเรายิ้มอย่างนี้เท่ากันนะแต่ข้างหนึ่งจะมาชัดกว่าข้างหนึ่ง
อืม
เคยถามหมอหมอบอกว่าโครงหน้าข้างนี้ของแนทเนี่ยเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อมันโอบอุ้มไม่เท่ากับอีกข้างหนึ่งซึ่งมันก็เลยทำให้ร่องข้างนี้มาเร็วทุกวันนี้แนทก็จะทาเน้นข้างเนี้ยมากเป็นพิเศษทาจนตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มจะสมมาตรใกล้กันแล้วความกังวลใจก็เริ่มน้อยลงตอนนี้ก็โบะหน้าน้อยลงไม่ต้องลงรองพื้นเยอะมาก
อืม ค่ะแต่ยังคุณ
อ๋อ
นะคะ
เห็นได้ชัดอ่ะพูดเลยว่าผิวหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเนียนละเอียดขึ้นและหน้า
ดีขึ้นใช่
V shape แน่นอน
คืออย่าง
ค่ะ
พี่เห็นเลย
เงี้ยเรียกว่าในเทปนี้เป็นเทปที่แบบทำศัลยกรรมเห็นไหมฮะแล้วมันมีอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเอง
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องไปทำศัลยกรรมไม่ต้องไปฉีดฟิลเล่อร์เราใช้อย่างนี้ก็ได้
ใช แล้วมันเป็นการบำรุงที่แบบ
มันก็ช่วยได้เหมือนกันอ๋อ
มันทำได้ทุกวันตอนเช้ากับก่อนเข้านอนไม่เจ็บ
ไม่เสี่ยง
อืม
ด้วย
ไม่เสี่ยง
จริง
นี่คือรูปของแนทตอนที่อันนี้หน้าสด
ไม่เสี่ยง
เห็นไหมคะคิ้วยังไม่ได้ปัดเลย
คือ V shape จริงนะ V shape V shape
สามารถ กล้าถ่ายได้แล้ว
ครับอ่ะมาที่ผู้
จริง
ค่ะ
ใช้จริงบ้าง
ค่ะคุณเนยค่ะเชิญค่ะรู้จัก
คุณเนย
ค่ะ
เจ้าตัวนี้ได้ยังไงฮะ
อ๋อ ปกติเนยตอนนี้อายุ 43 เข้า 44 แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้
อุ้ยดูไม่ถึงนะคุณอยู่จังหวัดอะไรฮะเนี่ย
อยู่โคราชค่ะ
นี่คุณมาถึงนี่เลยเหรอเพื่อมาบอกว่ามันมีนวัตกรรมดีๆ
ค่ะ เพื่อ ตัวนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าอยากจะมา
อ่ะโอเค
สื่อให้เห็นว่า เราอ่ะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ
อืม
แล้วก็โดนแดดโดนลมมาเยอะนะคะเพราะว่าโคราชก็แดดแรง
ค่ะ ค่ะปัญหาของพี่คืออะไร
มีริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระ
อ๋อ
โอ้โหพี่เอ้ย
ค่ะ แต่ก่อนนะคะเป็นเยอะเลยนะคะ
พี่
ค่ะ
นี่มันหนักเข้าขั้นนะ
เพราะว่าแดดโคราชแรงค่ะแดดโคราชแรงมากแล้วเรา
ฮะ
เยอะ
เป็นคนที่แบบว่าลุยนะคะไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจตัวเองนะคะ
เออ
แล้วทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งไปงานบุญไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเข้ามางานบุญด้วยส่วนมากที่โคราชจะมีงานบุญใช่ไหมถึงจะไปเจอกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะต่างจังหวัดเสร็จแล้วเอ๊ะทำไมหน้าเขา
ค่ะ อ่าอ่า
ไม่มีริ้วรอยไม่มีกระเหมือนเราเลยเฮ้ยเขามีดีอะไรเขาใช้อะไรเหรอ
เออ เออ
ก็เลยถามเขา
ก็เลยไปถามเขาเธอมีอะไรดีเหรอบอกฉันหน่อยสิ
เขาว่าไง
เออ
เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ฉันใช้ครีมพิษงูนะเฮ้ยพิษงูเหรอทำไมชื่อมันน่ากลัวจัง
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นพิษงูตัวไอพิษงูตัวเนี้ยมันใช้แบบทำให้หน้าเราตึงเอ้าเราซื้อได้จากที่ไหนล่ะเราก็ถามเขาใช่ไหมคะเขาบอกว่าอุ้ยก็สั่งซื้อที่1577
อืม อืม
อ๋อพี่โทรเข้าไปเองเลยเหรอ
อ๋อ
เอาอยากสวยค่ะ
พออยากสวยก็ต้อง
โอ้
อยากสวยค่ะ
โทรไง
ไหนก็พูดไม่เข็ม
อยากสวยก็ต้องกดไง
อยากลองด้วยเพราะว่าก็ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เออ
นี่ไง
ค่ะ
เจ็บมาเยอะผ่านมาเยอะว่าไม่มีอะไรตอบโจทย์เราได้เลย
โอ
นี่ไง
แต่
้
เป็นไง
พอมาตัวนี้
เหมือนคุณเข็มผ่านมาเยอะ
เฮ้ยคุณต้องลองนะ
เจ็บไปเยอะเหรอ
ถึงบอกว่าคุณต้องลองนะเพราะว่าอย่างเครื่องสำอางแพงๆแบรนด์แพงๆเราก็ใช้มาแล้วเจ็บมาเยอะหนูบอกหนูเจ็บมาเยอะ
ค่ะ เออ
อื
ใช้มาเยอะเจ็บมาเยอะจริงๆ
ม พอมาใช้แล้วเป็นยังไง
พอใช้ตอนแรกคิดว่าจะไปฉีดโบท็อกซ์จะไปฉีดฟิลเลอร์อุ้ยเจ็บเปลืองเงินอุ้ย
อ๋อเหรอ
ไม่เห็นจะเสียหายเลยถ้าเกิดจะลอง
อ่ะเข้าใจแล้ว พอใช้แล้วเป็นยังไง
พอใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่าหน้าตึงขึ้นผิวหน้าละเอียดขึ้น
โอ
แล้วเวลาแต่งห้น้าเครื่องสำอางติดหน้าทนขึ้น
ครับ
นี
อื่ ม
แต่พี่
สวยไปไหน
ง่ายขึ้น
ดูเด็กลงมากเลยนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือนเป็นคนละคน
จริงๆเออ
ค่ะ
จริงๆนะฮะ
คือต้องบอกว่าฝ้ากระหายอะมันจะดูเด็กขึ้นเนาะ
ก็ต้องดูแลค่ะ เราพยายามจะบอกเพื่อนเลยนะว่าสวยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า
นี่
ค่ะ
นี่ไงอ่ะเดี๋ยวขอดูรูปเก่าเธอหน่อยดูรูปเก่าเธอหน่อยเมื่อกี้นี้
ค่ะ ต้องบอกว่าดูจากรูปเมื่อกี้นะคะเป็นการยืนยัน
เนี่ยดูสิ แล้วเทียบกันดูนั่นน่ะ
ค่ะ
เลยอะว่าไม่ใช่แค่แนทที่ใช้แล้วได้ผลดีคุณเนยเองก็ยืนยันเลยว่าสภาพผิวเราไม่เหมือนกันเนอะแต่ก็สามารถสวยขึ้นและพอใจได้
แบบ ใช่พูดทุกคน ค่ะ แล้วต่อมานะพอใช้เสร็จไปเดือนหนึ่ง ไปงานวัด
ค่ะ
ไปงานวัดเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนทักเพื่อนไปกับลูกสาวลูกสาวก็ถามลูกสาวว่าเฮ้ยมากับพี่สาวเหรอ
โอ้โห
โอ้ ย
แต่ถ้าเกิดไม่ใช้แล้วไปงานวัดนะพระจะบอกไปนอนเมนอยู่ทางนู้น
งงจัง โอ้ไม่ใช่ หนู
จริง
<laughs> จะไม่ไปเลยหนูจะไม่ไป
เหรอ
ไม่ไปเลย
เลย
เดี๋ยวพระ
ค่ะ
ใช่
ชี้ไปที่เมนไม่ได้ใช้แล้วไปได้
ใช่ เสร็จแล้วก็บอกต่อเพื่อนมีอะไรดีเราบอกต่อเพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็เลยมาบอกต่อกันด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคือได้โปรดค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอันนี้เป็นของนำเข้าจากเกาหลีแต่ว่าเราก็นำมาให้ในราคาพิเศษมากๆนะคะ
ค่ะใช้ดีมาก ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วแพงกว่านี้วันนี้รายการปากโป้งนะคะ
ใช่ โปรแรงมาก
29 สายค่ะกดโทรศัพท์มาให้ทันที่1577นะคะหรือว่าเบอร์ที่ขึ้นคือ
ค่ะ
022900999 ได้อะไรบ้างนี่ได้ครีมอันนี้ครีมพิษงู 1กระปุกนะคะใช้ได้ประมาณ3เดือนและที่แถมให้คู่กันอันนี้นะคะเป็น
ค่ะ อืม
CC ครีมที่แนทชอบมาก
ค่ะ
ใช้แล้วไม่ว่าจะสีผิวโทนไหนสามารถปรับเข้ากับสีผิวได้หมดบางเบาแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงทำให้พอให้กระเป๋าเครื่องสำอางอันนี้ไปด้วย3 ชิ้นแบบนี้ปกติราคาอยู่ที่เกือบ
อืม
8,000 บาทวันนี้ให้ในราคาพิเศษมากๆ
ค่ะ
2,690 แต่ต้องกดโทรมาให้ทัน29
ค่ะ
สายแรกที่1577หรือว่า
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
022900999 ค่ะคืออย่างนี้พี่จริงๆอยากจะให้มากกว่านี้แต่ว่าพอดี
29 สายมันน้อยไปเนอะ
เอาพูดกันตรงๆนะมีนอกมีในนิดนึงเพื่อนโทรมาขอล็อกไว้
ขอ
ญาติด้วย
50สายได้ไหมวันนี้ได้ข่าวเจ้าของมาเองด้วยป่ะฮะ
ต้องถามคุณเจ้าของแล้วว่าให้
ขอเป็นสัก 50สายได้ไหมฮะ
ไหมคะให้
เอาให้50สายนะ
แต่ว่าต้องกดมาโทรมานะคะที่
มาให้ทันนะคะ
1577นะคะอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 022900999เอาครั้งหน้าเดี๋ยวมาให้อีก
มันน้อยไปอ่ะ29สาย อ่ะเอา
สายที่ 51จ่ายเต็ม
โอเค
วันนี้เพิ่มให้แล้วนะ50สายรีบโทรมาแล้วกันนะคะ
โอเค 50สายนะฮะ
ค่ะ
มีรอบนี้แล้วก็มีรีรันด้วยนะ2
ค่ะ
ค่ะ
รอบนะ50สายเหมือนกันนะ
นะ
รอบละ50สาย
ค่ะ
โอเคงั้นรีบโทรตอนนี้เลย
นะเน้นย้ำกันอีกรอบนึงอันนี้ทาเช้าเย็นทุกวันริ้วรอยฝ้ากระนะคะความกระชับจะเกิดขึ้นกับเรานะคะแล้วก็อันนี้ค่ะแต่งหน้าออกจากบ้านอันนี้ใช้งานง่ายมากต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยนะเป็นคนมีปัญหาคือผิวนะซีดมากเวลาไปแต่งหน้าถ่ายละครเนี่ยหน้ามันจะโดดกับคอมากอันนี้นะคะทุกวันนี้นะก็พกไปให้ช่างแต่งหน้าแต่งให้เลย
ค่ะ ปรับสีผิวให้
มันจะปรับเข้ากับสีผิวเราไม่ว่าเราจะเป็นโทนสีไหนแล้วก็บางเบาไม่เหนอะหนะด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
2กระปุกนี้ให้กระเป๋าเครื่องสำอางด้วยอยู่ที่ 2,690 บาทรีบกดมาเลยนะคะที่1577หรือว่า 022900999 อย่าลืมว่าสายที่51เต็ม
โอเคนะฮะนี่ขอเพิ่มให้แล้วนะ
จะเป็นราคานี้ที่คุณเนยซื้อตอนนั้น
จากเมื่อกี้ 29 สายขอให้เป็น 50นะ
ใช่โปรแรงมาก
ค่ะ 50 ค่ะ
ได้ค่ะ
ตอนในซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อราคานี้เลย โปรนี่แรงมาก
เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อใหม่
พี่หนุ่มวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแต่เขาเปลี่ยนไปจริงๆผมงงเลยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะใหม่ครีมและเซรั่มย้ำเวลาผิวมาจิ๊ชอบทันทีส่งฟรี
เนาะ
24 ชั่วโมง 1781 ค่ะ
ยาแคปซูลสมุนไพรตราฟิตเน่นะฮะสีสมุนไพรในแคปซูลเดียวครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้พวกเราสี่คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ